การทำแพนเค้กครั้งแรกนะครับ มินิแพนเค้ก อุ้ยมีตดด้วย อันนี้แพนเค้กเหรอเนี่ยทำไม
แพนเค้ก
ทำไมหน้าตามจะแปลกๆ อันนี้
อ้าวมันก็สวยอยู่ดิ
หน้าหมีเหรอ อ๋อ
เนยอันนี้เขาต้องใส่เยอะ
ฟูแล้วฟูแล้ว
เอ้า
เละ <laughs> แล้วก็ปลอบใจตัวเองว่าไม่เป็นไรกินเอง
อืมไม่เป็นไรจริง ก็ไม่เป็นไรจริงเนี่ย โอ้ย เนยแม่งลงนู่นเลย
กระทะเอียง
อืม นี่ก็คลุกคลุกคลุก
ได้เรื่องยัง
เวลามันคลุกอย่างนี้ เอาอันนั้นมาให้เขา
เอาเลย
ตะเกียบ
นี่คาราเมล ลงท้องได้ อืม
อร่อย
บอกอร่อย
อร่อยดิ หมดไปแล้วจานหนึ่งแล้วก็มากินอีก
อ๋อ
หน้าตามันไม่น่ากินแต่มันอร่อยเนาะ
ใครเป็นคนทำแป้ง
ไม่เกี่ยวกับแป้งแป้งมันสำเร็จอยู่แล้ว
อ๋อ แป้งสำเร็จแต่ไม่ได้ส่วนผสมอะไรเลย
อืม
ไม่ได้ขาดส่วนผสมอะไรเลย ข้นหนืดอะไรไม่เกี่ยว อยู่ที่คนบีบล้วน
อยู่ที่เขามันซื้อมา
ๆ
ซื้อยี่ห้อ
ยี่ห้ออะไร
ยี่ห้อนี้
<laughs>
<chuckles>
อันนี้กี่บาท
อร่อย สามสิบบาท
กี่บาทใครซื้อ
ไม่รู้
<coughs>